สวัสดีค่ะเชฟกิฟนะคะ วันนี้กิฟจะมาสอนทำเค้กช็อกโกแลตที่กำลังฮิตสุดๆในตอนนี้เลยค่ะ ที่เด็ดของเค้กตัวนี้นะคะอยู่ที่เนื้อเค้กและเนื้อครีมที่เนียนนุ่มละมุนลิ้นจาก Debic วิปปิ้งครีมขวดนี้ค่ะ รับรองนะคะว่าถ้าทุกคนดูคลิปนี้จบแล้วสามารถทำตามได้แน่นอนค่ะ เมนูนี้นะคะกิฟได้รับแรงบันดาลใจมาจากเค้ก Piece of Heart ของคุณนนท์ค่ะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเรียกเค้กนี้นะคะว่า molten chocolate cake ค่ะ แต่จริงๆแล้ว molten chocolate cake นะคะ มีความหมายว่าช็อกโกแลตลาวาเค้กซึ่งจะมีไส้ไหลเยิ้มๆตรงกลางนะคะ แต่ว่าเค้กสูตรนี้นะคะจะไม่ได้มีไส้ไหลเยิ้มตรงกลางค่ะ ดังนั้นนะคะกิฟจะขอตั้งชื่อเค้กตัวนี้นะคะว่า Extremely Chocolate Cake ค่ะ เพราะว่ามีช็อกโกแลตเข้มข้นสุดๆไปเลยค่ะ เป็นเค้กช็อกโกแลตเวอร์ชั่นของ Debic Whipping Cream ค่ะ เมนู Extremely Chocolate Cake นะคะ จะมีส่วนประกอบ สอง ส่วนด้วยกันนะคะ คือส่วนเนื้อเค้กและส่วนครีมช็อกโกแลตค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบของตัวเนื้อเค้กกันก่อนค่ะ ส่วนผสมของตัวเค้กนะคะ จะมีดังนี้นะคะ Debic วิปปิ้งครีมนะคะ สองร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ ดาร์กช็อกโกแลต เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ กรัมค่ะ ดาร์กช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ กรัมค่ะ น้ำอุ่น สี่สิบ กรัมค่ะ แป้งเค้ก หกสิบ กรัมค่ะ เกลือ ห้า กรัมค่ะ ผงฟู สอง กรัมค่ะ น้ำตาลทรายแดง สิบห้า กรัมค่ะ วานิลา extract สี่ กรัมค่ะ แล้วก็ไข่แดงนะคะ แยกไข่แดงไข่ขาวนะคะ ในส่วนของไข่แดง สาม ฟองนะคะ แล้วก็ไข่ขาว สาม ฟองค่ะ น้ำตาลทราย เก้าสิบห้า กรัมค่ะ แล้วก็ cream of tartar ศูนย์จุดห้า กรัมค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยการนำ Debic วิปปิ้งครีมนะคะ ไปอุ่นนะคะ ในอ่างผสมอีกใบนะคะ เราจะใส่ดาร์กช็อกโกแลต เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กับดาร์กช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อวิปปิ้งครีมอุ่นแล้วนะคะ เราจะเทลงในอ่างผสมที่มีช็อกโกแลตรอไว้นะคะ หลังจากคนจนวิปปิ้งครีมแล้วก็ช็อกโกแลตละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำอุ่นลงไปค่ะ แล้วก็คนอีกครั้งนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ จากนั้นเราจะพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปทำในส่วนต่อไปค่ะ มาต่อกันที่ส่วนผสมต่อไปนะคะ ก็คือในอ่างผสมอีกใบนะคะ เดี๋ยวกิ๊บจะร่อนของแห้งลงไปนะคะ ก็คือแป้งเค้กนะคะ ผงฟูค่ะ เกลือค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะ ตามด้วยไข่แดงนะคะ vanilla extract นะคะ แล้วก็ค่อยๆคนจากตรงกลางนะคะ เทส่วนผสมของช็อกโกแลตลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนนะคะ เมื่อในส่วนนี้เข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะเทส่วนผสมช็อกโกแลตที่เหลือลงไปทั้งหมดค่ะ นี่ก็คือส่วนผสมที่เป็นส่วนของไข่แดงนะคะ เดี๋ยวเราไปทำในส่วนของเมอแรงกันนะคะ วิธีการทำเมอแรงนะคะ เริ่มต้นจากอ่างตีนะคะ ต้องเป็นอ่างที่สะอาดไม่มีคราบไขมันนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ขาวลงไปนะคะ เปิดเครื่องตีนะคะที่ความเร็วปานกลางค่ะ ตีจนไข่ขาวนะคะ เป็นฟองหยาบๆแล้ว แล้วเดี๋ยวกิฟจะใส่ cream of tartar ลงไปค่ะ พอไข่ขาวนะคะ เริ่มเป็นฟองละเอียดละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ยังคงใช้ความเร็วปานกลางนะคะ หลังจากใส่น้ำตาลทรายหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวกิฟจะตีต่อด้วยความเร็วปานกลางนะคะ จนเมอแรงตั้งยอดอ่อนค่ะ หลังจากที่เราได้ส่วนผสมเมอแรงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาผสมกับส่วนผสมที่เราทำไว้ตอนแรกค่ะ โดยเรานะคะจะใส่เมอแรงนะคะเศษหนึ่งส่วนสามก่อนนะคะ แล้วก็ตะล่อมกับตัวส่วนผสมช็อกโกแลตนะคะ ใส่เมอแรงที่เหลือนะคะ เราจะอบรองน้ำนะคะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ ก็ warm เตาไว้รอไว้เลยนะคะ ก็นำไปอบนะคะ ไซส์สามปอนด์นะคะ จะใช้เวลาอบประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ก่อนเข้าอบค่ะ กิฟจะเทน้ำลงไปนะคะ ประมาณให้สูงประมาณ หนึ่งเซนนะคะ เรานำเค้กไปเข้าอบกันค่ะ หลังจากผ่านการอบไปนะคะ สามสิบ นาทีนะคะ ลักษณะของเค้กก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าตรงกลางนะคะ จะยังมีความแบบเด้งๆหน่อยนึงนะคะ ซึ่งเค้กตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้เขาเย็นสนิทเนาะ ซึ่งหลังจากพักไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเค้กเขาจะยุบตัวลง อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นเรื่องปกติค่ะ ก่อนที่จะนำมาราดด้วยครีมช็อกโกแลตค่ะ ระหว่างที่เรารอให้เค้กตัวนี้นะคะ เย็นสนิทนะคะ เดี๋ยวเราไปทำครีมช็อกโกแลตกันค่ะ ส่วนผสมสำหรับครีมช็อกโกแลตนะคะ มีดังนี้ค่ะ นมสดรสจืดโฟร์โมสต์ แปดสิบ กรัมค่ะ ดาร์กช็อกโกแลต เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ กรัมค่ะ น้ำตาลทราย เจ็ดสิบ กรัมค่ะ ดาร์กช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ กรัมนะคะ vanilla extract สี่ กรัมค่ะ และไข่ไก่ หนึ่ง ฟองค่ะ ส่วนที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ Debic วิปปิ้งครีมค่ะ สี่ร้อย กรัมค่ะ เดี๋ยวเราจะนำ Debic วิปปิ้งครีมไปต้มนะคะ กิ๊บจะตวงใส่หม้อเลยนะคะ นำวิปปิ้งครีมนะคะตั้งไฟค่ะ เราจะตั้งไฟให้พอเดือดนะคะนี้เราก็จะมาทำในส่วนต่อไปค่ะในอ่างผสมใบหนึ่งนะคะกิฟก็จะใส่ตัวดาร์กช็อกโกแลตรอไว้นะคะผสมอีกใบนะคะใส่ไข่ไก่ค่ะใส่นมสดรสจืดโฟร์โมสค่ะน้ำตาลทรายค่ะคนให้เข้ากันนะคะในอ่างผสมนี้แล้วก็ vanilla extract นะคะแล้วก็จะนำตัว Debic วิปปิ้งครีมนะคะครึ่งหนึ่งเทลงในส่วนผสมไข่นะคะก็คนตลอดเลยนะคะ จากนั้นค่ะจะเทกลับลงไปในหม้อนะคะก็จะตั้งไฟอีกครั้งหนึ่งโดยใช้ไฟปานกลางนะคะแล้วก็จะต้มต่อไปให้ได้อุณหภูมิที่ แปดสิบสอง องศานะคะวิธีการนี้เราจะเรียกว่าวิธีการทำ crème anglaise หรือว่าเป็น base ซอสวานิลานะคะนี่กิฟก็ใส่เทอร์โมมิเตอร์ช่วยนะคะในการเช็คอุณหภูมินะคะระหว่างที่เราต้มครีมนี้นะคะเราจะต้องคนตลอดนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวตรงก้นเขาที่ความร้อนเขาสูงเนี่ยมันจะกลายเป็นลิ่มๆได้นะคะ พอตัวครีมนะคะได้ที่ แปดสิบสอง แล้วนะคะเราก็จะยกออกนะคะแล้วก็ คนต่อไปก่อนนะคะเพราะว่าตรงก้นหม้อเขายังมีความร้อนอยู่แล้วเราก็จะนำ crème anglaise ตัวนี้นะคะเทลงในอ่างที่มีช็อกโกแลตอยู่นะคะ หลังจากเทลงไปแล้วนะคะกิบก็จะคนนะคะ ให้ช็อกโกแลตละลายค่ะอันนี้เราก็ค่อยๆคนนะคะไม่ต้องคนแรงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดฟองอากาศเยอะนะคะ ตัวครีมช็อกโกแลตนะคะเราจะพักให้เขาเย็นตัวลงให้อุณหภูมิอุ่นนิดๆนะคะแล้วเราถึงจะนำไปราดบนเค้กช็อกโกแลตที่เย็นสนิทที่เราพักไว้นะคะ ตัวครีมตอนนี้อุณหภูมิก็คืออุ่นๆและก็คือราดได้แล้วจะแบ่งราดสองครั้งนะคะเดี๋ยวรอบแรกเราจะราดก่อนแล้วก็นำไปแช่เย็นให้เขาเซตนิดนึงก่อนแล้วเราค่อยราดอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวกิฟจะเอาไปแช่เย็นก่อนนะคะประมาณสักสิบห้านาทีเนาะแล้วเดี๋ยวเราเอากลับมาราดอีกรอบหนึ่งค่ะ หลังจากที่เราแช่สักพักหนึ่งแล้วนะคะให้ตัวครีมด้านบนเซตนะคะเราจะมาราดกันรอบสองนะคะ วิธีการราดก็เหมือนเดิมค่ะราดตรงกลางนะคะแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆไหลไป ราดครีมช็อกโกแลตเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรานำไปพักในตู้เย็นอีกสักประมาณสิบนาทีแล้วเราค่อยนำมาโรยผงโกโก้ค่ะ หลังจากที่เราแช่ตัวเค้กช็อกโกแลตนะคะให้ครีมช็อกโกแลตเซตตัวดีแล้วนะคะเราจะมาโรยผงโกโก้กันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Extremely Chocolate Cake Version Debic Whipping Cream ค่ะ ต้นทุนของเค้กก้อนนี้นะคะ ถ้าใครอยากลองทำขายนะคะ ต้นทุน สาม ปอนด์นี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หกร้อย บาทนะคะ ถ้าคำนวณตามหลักของการคิดต้นทุนกำไรนะคะ เราก็จะบวกค่าโสหุ้ยอีกประมาณ หกร้อย บาท กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็บวกไปอีก แปดร้อย บาท ราคาขายจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทนะคะ แต่ว่าเรื่องราคาขายนะคะ แต่ละร้านสามารถคำนวณได้จากวัตถุดิบที่ตัวเองใช้นะคะ แล้วก็สถานที่จำหน่ายตามความเหมาะสมของแต่ละร้านได้เลยค่ะ แล้ววันนี้กิฟก็มีไอเดียในการทำขายแบบพอชั่นเล็กลงนะคะ โดยทำขนาดครึ่งปอนด์นะคะ ใช้ฟอยล์เบอร์ สามสามแปดสาม ค่ะ จากสูตรนี้นะคะจะได้ทั้งหมด หก ชิ้นค่ะ ซึ่งทุกท่านนะคะสามารถไปปรับราคาได้ตามความเหมาะสมเช่นกันนะคะ ใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะ สามารถดูสูตรเต็มๆได้ที่รูปสรุปสูตรนะคะ ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วพบกับขนมสูตรใหม่ๆจาก Debic ได้คราวหน้า รอติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ